ปลาตำบักถั่วปีพี่น้อง
โอ้
โอ้เป็นตาแซ่บครับ
ตำบักถั่วปีกับปิ้งปลาเนี่ยคือที่สุดแล้ว
เออ ถั่วปีเจ้าของปลูกเอง กำลังเป็นหมาก ตอนให้จัง น้อย จังได้ฉีก
จีกปลาแดกตอนตำถั่วปีใส่อัน ปูดองอีกโอ้สุดยอด
ส่วนหุงสุกใช่ละ
สวัสดีค่ะคุณพ่อเฮ็ดหยัง
ครับปิ้งปลา
โอ้
ปิ้งปลาดุกปลาดุกหน้า
ปิ้งปลาดุกนะ หอม หอมขุ่นๆ แนวมักเจเย้าแล้วนี่ปลาดุก
เยอะๆก็มาก ว่านจะกินนังแหนมหลายอย่าง
ว่านไปตึกแห
นี่
บ่หนาวปานใดนะพอเนาะว่านเนาะ
ว่านมันบ่หนาวมันนี่แล้วมันหนาว
ต้องตึกแหว่านพี่น้อง บรรยากาศดีมาก
สุกบ่สุกเด่นเนาะ
พออึ้งเพิ่นปิ้งไว้ให้ลูกๆพี่น้องค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะเดินทางไปงานกันนะคะ
ปิ้งปลาตำบักถั่วปีพี่น้อง
โอ้
โอ้เป็นตาแซ่บครับ
ตำบักถั่วปีกับปิ้งปลาเนี่ยคือที่สุดแล้ว
เออ ถั่วปีเจ้าของปลูกเอง กำลังเป็นหมาก ยังหุย มาเกี่ยวใหม่ พอแล้วเนี่ยเนาะ
พอแล้ว พอดีหวานๆปลาใหม่ๆมันๆหวานๆพี่น้อง
อุ้ย ปิ้งสุกหลายเป็นเป้า ได้แล้ว
ปิ้งปลาแล้วก็จะปิ้งใหม่
นี่ปลาเข็ง
ปลาเค็งไง แม่ต้อมมักปลาเค็ง ปลาที่ชอบ
โอ้ฟันแบบเลิก เข็งปลาคอ เข็งน้อย นี่เข็งมันดีเฉย เอา
นี่ย่างไฟ หอมๆย่างไฟหอมๆนะจ๊ะ อีกแล้วหอมอีกแล้ว ปลาเข็ง เล็งไฟ
เสียงเหแล้ว
หอมกุ่นๆ
ไฟหน่อยๆเคี่ยวออกมันฮ้อนบาดนี้
แบบหอมปลามันเนาะพ่อเนาะ
เอาไม้ปลามันเขาเจ้าสิว่า
มีทั้งปลาเข็งปลาดุกพี่น้องอันนี้ปลาดุกย่างแล้วเรียบร้อย ปลาเข็ง หอมค่ะ หอมมาก
ตำถั่วปีบานโอ้ยมันแซ่บ
ถ้าเจ็บแขวเรากินข้าวแซ่บไปได้เนาะ
กินบักหลายวันบ่เจ็บแขวกินจนสิมาบ่ได้
<laughs> หมู่บ้านนี่หมู่บ้านนี่ไข้แน่บ่
เที่ยวหิวข้าวซะละ
คุณพ่อนะคะปวดฟัน
เที่ยวหิวข้าวซะละ แขวก็บ่ปวดปานใดบาด กินแซ่บคัก
<laughs> เขาแซ่บ
แซ่บเบิดซุแนววัน
แม่นครัวยังล่ะพ่อ
เอามาคั่ว หมากบัว
คั่วหมักบัวต่อ
ต้มแล้วจังมาคั่ว
มันจังแห้งบ่หรือจังว่าจังได
จังมัน จังหอมดี ต้มซื่อๆมันบ่หอมบ่ได้คั่ว แซ่บเด้อ
มันๆเนาะ
มันเซาขม หมากแก่เฮามันกินสดมันกินบ่ได้นะมันขม
เลยมาต้มกับขั่วให้มันหอมๆแล้วมันก็กินได้มันก็บ่ขมพี่น้อง
ต้มแล้วมันก็เซาขม เฮ็ดกินลองมึงเด้อผู้ใดบ่เฮ็ดนี่ ต้มสุกแล้วจังเอามาคั่ว
ลางคนก็ได้เอาทิ่มเนาะลองวิธีนี้ดูนะคะ
เออ
อันนี้จะเป็นเมล็ดที่แก่แล้ว มันสีอันมีอันเขียวๆอยู่กลางแล้วกินบ่ได้มันขมมาที่นี่มาลองต้มเบิ่งแล้วก็มาคั่วเบิ่งก็สิเป็นมันๆ
เออมันขม
ก็สิบ่ขม
ครับ ตำถั่วปิ้งปลาตัว ถั่วปีตรงเนี้ยพุ่น
เอ้ยงามคักบัว
ถั่วปีเจ้าของเนี่ยพี่น้องนี่ ตำ3-4หน่วยก็กินบ่เบิด กินผู้เดียวสัญญาตอมว่า
เอา
ไอ้ตอมสิกินกับไผแล้วบัดนี้
พ่อทำกับข้าวนะคะมื้อนี้ตำถั่วปี
โอ้ยลืมตำพริก โอ้เผ็ดโพดบ่ฮึ พอแล้วอันนี้เผ็ดโพด
ตำมูลายมันเผ็ดบ่ ตำถั่วปีฝีมือคุณพ่อ
ปลูกเอง เป็นหน่วยดีๆก็ จะปลูก ไปเบิ่งมาจนมาบ้านแล้วเจ้า บักกอกมันหลาย ยายต้อมใส่แล้ว บักกอกหลาย เราใส่บักกอกหลาย มันจะเปรี้ยวจักหน่อย <laughs> ห้าหกหมากตำกินผู้เดียวเลย กินเบิดบ่หลายปานนี้
เบิด ตำแซ่บเบิดแน่นอน
ผู้ใดมาเล่นได้กินตำถั่วปีเด้อช่วง
ใครอยากกินตำถั่วปีมาบ้านสวน
ปลูกไว้หลายอุ้มอยู่เด้อ ปลูกไว้หลายข้างอยู่ ขึ้นหมากดีดี เป็นทุกขอเลย พันธุ์นี่ไหม พันธุ์หน่วยใหญ่นี่ไหม ใส่บักกอกเลย กอก ฮะ ไม่ เออ นี่
ได้ยังเกาะ โอ้ หอม ตำถั่วปีใส่ปูดอง ปูแบบมันเลยพี่น้อง
รส บ่หลายเลยนะ เอ้า หว่านปลาแดก ปูดองอีกตัวนี้
ตักน้ำปูดองใส่อีกบ่
แต่ละปลาแดก กูบ่
เราชอบปลาแดกก็ต้มแล้วมักกิน
ตอนให้จักหน่อย จั่งได้ฉีก
ฉีกปลาแดกตอนตำถั่วปีใส่อันปูดองอีก โอ้ สุดยอด มาเด้อ ผู้ใดอยากกินตำถั่วปี บักฮุ่งกะดก บักถั่วปีกะดก อยู่บ้านสวน
ส่วนบักฮุ่งสุกใช่ละ กินยาเสียงเหมียงมาแล้ว แซ่บอยู่ดอกพี่น้อง พญากินข้าวบ่แซ่บเนาะ เสียงเหมียงว่าซั่น ไปหายามาให้กูกินแหน่ว่าซั่น คันยากินข้าวแซ่บเด้อ คันบ่แซ่บประหารเด้อว่าซั่น เออ จะว่ากินข้าวเด้อว่า ข้าวง่ายพากินเด้อเที่ยง ไปหายาก่อนซั่น เที่ยงจั่งมาเอา มาต้มซั่วสิได้กินข้าวบ่าย เป็นตาแซ่บบ่ <laughs> ข้าวง่าย
นี่แซ่บตัวเนาะ กินข้าวแบบหิวๆ มันก็เลยแซ่บเนาะ
พอแซ่บแล้ว นี่ก็ง่ายเนาะ 5 โมงแล้วนี่ <laughs> บ่แซ่บเฮ็ดจั่งใด กินหยังไปก็แซ่บแล้ว คันสวยปานนี้ มันต้องกวดครกจักหน่อย ตำบักถั่ว ซุมหมุนๆ ติดครก ตำแหลกหลายมันบ่ได้หย่ำ